คำว่าต่างด้าวแต่เริ่มแรกไม่ได้หมายถึงกลุ่มชาติพันธุ์ การนำกลุ่มชาติพันธุ์นี้มาใส่คุณสมบัติว่าค้ายาเป็นภัยความมั่นคงทำลายป่าเนี่ยเป็นประดิษฐกรรมที่เริ่มในยุคสงครามเย็น แล้วก็เป็นผลมาจากอาการวิตกจริตของรัฐไทยเรื่องความมั่นคงแห่งชาติ ต่อการแผ่ขยายของอิทธิพลคอมมิวนิสต์ข้ามเขตชายแดนเข้ามา ก็เลยทำให้ชายแดนแล้วก็เขตที่สูงกลายเป็นพื้นที่ที่รัฐไทยเนี่ยมีความวิตกกังวลงั้นสิ่งที่เรียกว่าชาวเขาอ่ะเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับคำของรัฐที่เรียกว่าปัญหาชาวเขา มันกลายเป็นอัตลักษณ์กลุ่มที่เป็นแง่ลบเป็นปัญหาของชาติ ในทางกฎหมายเนี่ยถ้าถามว่าคำว่าต่างด้าวคืออะไร ต่างด้าวก็คือกลุ่มคนที่ไม่ใช่พลเมืองของประเทศ ก็คือการที่รัฐไทยพยายามที่จะจัดจำแนกว่าใครเป็นคนของชาติใครบ้างไม่ใช่ไอ้ความเป็นต่างด้าวมันเกิดขึ้นพร้อมๆกับการก่อร่างสร้างความเป็นชาติไทยนั่นแหละ ยุคเผด็จการเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่สฤษดิ์ธนรัตน์ถนอมกิติขจร ทุกครั้งที่มีการปฏิวัติหรือรัฐประหาร มันมีการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับสัญชาติเสมอ ทำให้การได้สัญชาติหรือการแปลงสัญชาติมีความยากลำบากมากขึ้น มีการตั้งเงื่อนไขมากขึ้นมากขึ้น ทำให้กระบวนการการเป็นคนไทยอ่ะมันทำได้ยาก ซึ่งในอัตโนมัติก็คือทำให้คนกลายเป็นพวกต่างด้าวไปแม้จะอยู่มาเป็นเวลานาน นี่สิ่งที่สำคัญมันไม่ใช่คำในความหมายกฎหมาย สิ่งที่สำคัญเนี่ยมันคือความหมายในทางสังคม ซึ่งหมายถึงพวกที่ไม่ใช่พลเมืองไทยที่มีชีวิตและสถานะต่ำกว่าคนไทย มันมีความหมายในแง่เหยียดชาติพันธุ์และเหยียดชนชั้น เราจึงรู้โดยอัตโนมัติว่าเวลาเรียกต่างด้าว มันหมายถึงคนจากสามประเทศเพื่อนบ้าน ลาว พม่า พ่วงคนบนดอยเข้าไปที่ยังไม่มีบัตร เวลาเกิดอะไรที่มันไม่ดีโดยอัตโนมัติเราก็จะโทษอยู่แล้วว่าเป็นพวกต่างด้าวแน่ๆ เรื่องยาเนี่ยเรื่องฝิ่นมันก็เกิดขึ้นในทศวรรษ สองพันห้าร้อย นะที่รัฐไทยผูกเอาเรื่องฝิ่นเนี่ยเข้ามาเป็นปัญหาความมั่นคงแห่งชาตินี่กรณีเรื่องฝิ่นเราก็จะทราบอะค่ะว่ามันไม่เคยเป็นสิ่งผิดกฎหมายอะพอมันถูกทำให้เป็นภัยความมั่นคงก็ไม่ใช่ว่าเราคิดเองด้วยก็ถูกบีบจากต่างประเทศคนอื่นประเทศอื่นเขาทำให้ฝิ่นเป็นสิ่งผิดกฎหมายไปหมดแล้วแล้วก็สหรัฐก็กดดันให้ไทยจะต้องเปลี่ยนนี่พอแบนฝิ่นปั๊บก็ก่อให้เกิดการปราบปรามการปลูกฝิ่นการสูบฝิ่นโอเคแหละกลุ่มชาติพันธุ์จำนวนหนึ่งเกี่ยวข้องกับการปลูกฝิ่นเพราะว่าพืชรายได้ซึ่งรัฐก็ถึงแม้ว่าจะไม่ส่งเสริมแต่เห็นด้วยเขาตั้งโรงฝิ่นแล้วก็เก็บภาษีฝิ่นส่งออกอะไรต่ออะไรในสมัยก่อนกลุ่มที่ปลูกฝิ่นก็ไม่ใช่ทั้งหมดบนดอยชาวบ้านจำนวนหนึ่งที่เกี่ยวข้องแต่มันกลายเป็นเหมารวมไปว่าเออชาวบ้านทั้งหมด มันนำไปสู่ไอ้การใช้ความรุนแรงของรัฐในการวิสามัญฆาตกรรมอ่ะเราก็ได้ยินเรื่องพวกนี้มาใช่ไหมนโยบายในการฆ่าตัดตอนทั้งหลายที่ยังคงดำเนินมาจนปัจจุบันกรณีของชัยภูมิป่าแสเนี่ยเป็นกรณีที่ชัดเจนนะว่าไอ้การปักป้ายกลุ่มชาติพันธุ์ว่าค้ายาทั้งที่ไม่ไม่ได้มีหลักฐานเนี่ยมันนำไปสู่โศกนาฏกรรมของชีวิตคนบนดอยยังไง ทัศนคติในการมองว่าใครบ้างเป็นคนไทยมีความคับแคบมาก มีศูนย์กลางของทัศนคติอยู่ที่เกษตรพื้นราบ คนเหล่านี้เขามองป่าก็มองป่าผ่านทัศนคติชนชนชั้นกลางนะคะ เข้าป่าไปดูนกไปดูสัตว์ป่า ถ้าถามว่าป่ามันมีมิติแบบอื่นในฐานะที่มันเป็นแหล่งทำมาหากินของชาวบ้านด้วยเนี่ย ความรู้พวกนี้เป็นศูนย์น่ะ เราไม่มีในตำราเรียน เราไม่มีสิ่งที่ไล่หมุนเวียนอยู่ในหัวอยู่แล้ว การมองป่าแบบนี้มันนำไปสู่ไม่ใช่แค่การไม่เข้าใจชีวิตคนบนดอยอย่างเดียว แต่นำไปสู่การพรากสิทธิ์ในที่ดินทำกินในเขตป่าของเขาด้วย คือหลายชุมชนอยู่กันมานานเนี่ยสร้างป่าให้ชนชั้นกลางในเมืองได้เข้าไปชมนกชมไม้ แต่กลับถูกไล่ออกจากพื้นที่จากที่ดินบรรพบุรุษเราจะเปลี่ยนอันนี้ได้ คุณก็ต้องมองป่าใหม่แล้วมองชาวบ้านใหม่ มองป่าให้มีชาวบ้าน สุนิสาก็ออกมาประกาศตัวเองก็เป็นม้งใช่ไหม คือปัญหาเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาชาติพันธุ์นะคะ เพราะใครๆก็เป็นชาติพันธุ์ ปัญหาใหญ่ของเรื่องนี้ก็คือการยอมรับชาติพันธุ์ในฐานะที่เป็นพลเมืองที่เท่ากัน สุนิสาไปแข่งโอลิมปิกเนี่ยไม่ได้ไปแข่งในฐานะเป็นม้งนะคะคุณ ดังนั้นเนี่ยสังคมที่เจริญแล้วนะคะ ควรข้ามพ้นเรื่องนี้ยอมรับคนในฐานะที่เป็นพลเมือง ในฐานะที่เป็นบุคคลที่มีความรู้มีทักษะมีความสามารถที่สำคัญมากต่อการสร้างชาติ ถ้าจะลดอคติทางชาติพันธุ์เนี่ย อันแรกคือก็ต้องปลดแอกมรดกสงครามเย็น เอาวิตกจริตเรื่องความมั่นคงแห่งชาติออกไปซะจากสังคมไทย เอาออกจากกฎหมายที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพรบสัญชาติก็ดี กฎหมายที่มันอยู่ในกฎหมายทรัพยากรนะ ป่าอุทยานทั้งหลายที่กีดกันสิทธิ์ของพลเมืองที่อยู่มานาน กับอันที่สองเราต้องหันมามองชาติพันธุ์ในแง่ที่มันเป็นพลังสร้างสรรค์น่ะ ไม่ใช่ภัยไม่ใช่อันตรายคุกคาม การที่มีกลุ่มองค์กรทางสังคมมากมาย ซึ่งศูนย์มนุษย์เป็นหนึ่งในนั้นพยายามที่จะผลักดันให้มีพรบชนเผ่า อันนี้ถือว่าเป็นการพยายามที่จะเปลี่ยนไอ้วิธีการมองชาติพันธุ์เนี่ยในฐานะที่เป็นพลังสร้างสรรค์นะ เปิดพื้นที่ให้กับความเป็นชนเผ่าหรือกลุ่มชาติพันธุ์ให้มีที่มีทาง มี recognition น่ะ สามารถที่จะถูกยอมรับในสังคมไทย